กิดแล้วต้องตายด้วยกันทุกคนเป็นแตกช้าหรือเร็วต่างกันเพียงเท่านั้นในขณะที่มีชีวิตอยู่นี้อย่าได้ปล่อยเนื้อปล่อยตัวไปตามความทะเยอทะยานความอยากไม่มีเมืองพอมันจะพาเราให้ล่มจมจะเป็นผู้หมดหวังหมดหวังทั้งมีชีวิตอยู่และตายไปแล้วสถานที่ไปเกิดก็ไปเกิดในที่หมดหวังหมดหวังมีแต่ความทุกข์ความทรมานใครอยากไปเกิดในที่เช่นนั้น เมื่อไม่อยากไปเกิดแล้วให้รีบแก้ไขดัดแปลงตัวแดงเสียตั้งแต่ยังมีชีวิตอยู่นี้เพื่อความเป็นคนดีแล้วตายแนีวก็เป็นคนดียังมีชีวิตอยู่ก็เป็นคนดีสงบร่มเย็นตลอดไปเลยทุกภพกทุกชาติเมื่อบาตรน้ำบามรมีแก่กล้าเพราะการทำความดีไม่หยุดไม่ถอยก็ถึงฝั่งฟ้าโพ้นคือพระนิพพานได้เช่นเดียวกับพระพุทธเจ้าทั้งหลายแนะ ภาษาโบกของพระพุทธเจ้าแต่ละพระองค